มาบ่ชัดครับ
ฮะ
ชัดไหม
นี่ปากคือหาอีกกินอีกละ
ไปแล้วแล้ววังจะโมงอะค่ะ
ฮะ
แล้วจะโมงอะค่ะ
เอาแล้วว่างนึงดินสิ
6 ทุ่มครึ่ง6 โมงครึ่ง
บ่
สิไปอาบน้ำแม่
ประมาณ 6 โมง
ดินกินข้าวออกมาก็เบิดพอดี
6 โมง 50
เบิดตั้งแต่ว่าดีไปอาบน้ำยังอยู่หน่อย
โอ้นั่น สิไปอาบน้ำเลย
มาอาบน้ำ
อุ้มไหมอุ้มไหมอุ้มไหม
แอม
นอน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 
รับแล้ว
ข้างเฮ็ดหยังล่ะ
ๆมีแห้งแบบนั้น
เขย่า
เอาเข้าไปทำในแขน จักหนาวจักร้อนบ่รู้จักนำเขา
อืม
เดแต่แขนออกมายุงกัดว่าซั่น
ยุงกัดขา
มันมีแต่ตุ่มยุงซื้อแซนดอนมาแล้ว
หัวคือบ่มีอ่ะ มีเสียง
ปิด สี่เหลี่ยมนั่นน่ะเห็นบ่เออ
เนี่ย
มันบ่ได้สั่น ลองถ่ายมาเบิ่ง
ตุ่มแบบ
ลองถ่ายเบิ่งเลือดมันดังบ่
มาหาน้ำ
ขาเย็น
อือฮึ
เกีย
อืม
ก็สิบ่หิวแม่ว่านบ่ได้แทงน้ำเกลือ
แทง แทงแล้วก็ตี 2มาเจาะเลือดกับตี 2ตี 4เจาะเบิ่งน้ำตาลว่ามันต่ำบ่
เออ
เพราะมันสิบ่ได้กินนมให้น้ำเกลือแทน
มื้ออื่นเอกซเรย์
เอ็กซเรย์8 โมงครึ่งจักโมงอะยามมื้อเช้า
8:30คันบ่อันนี้ บ่เป็นหยังก็ดีไป แม่บ้านบ่มีหยังเด้อ ไปเอกเที่ยหนึ่งแล้วมันบ่มีอิหยัง